อยากเพิ่มน่องต้องทำยังไงบ้าง มาดูกันเลยครับ สำหรับคนที่อยากที่จะเพิ่มกล้ามน่องนะครับผมควรจะทำยังไงบ้างนะครับผมอันดับแรกนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากล้ามเนื้อน่องของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับจะประกอบด้วย gastrocnemius นะครับคือกล้ามเนื้อน่องที่เรานะครับสามารถที่จะเห็นได้เลยนะครับและกล้ามเนื้ออีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ใครหลายๆคนนะครับไม่รู้ว่ามันมีด้วยเหรอนั่นก็คือ soleus นะครับผมซึ่ง soleus เนี่ยมันคือกล้ามเนื้อน่องด้านในอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการทำงานของกล้ามเนื้อน่องนะครับมันทำงานโดยที่เรานะครับเกิดการเขย่งเท้านะครับผมแล้วก็กระดกเท้านั่นเองครับผมการเขย่งเท้านะครับจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยหดตัวหรือว่าทำงานนั่นเองครับแล้วก็การกระดกเท้านะครับคือการคลายตัวนั่นเองครับซึ่งต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้2มัดกล้ามเนื้อนี้นะครับผมมันไม่ได้ทำงานในทุกๆท่านะครับผมถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากจะให้กล้ามเนื้อน่องทั้ง2มัดนี้ทำงานด้วยกันนะครับเราควรที่จะเลือกท่าที่มีลักษณะขาตรงแล้วเกิดการเขย่งเท้านั่นเองครับแล้วถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากที่จะเพิ่มกล้ามน่องเนี่ยจะต้องเล่นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโดยท่าแรกนะครับคือท่า standing calf raise นะครับผมซึ่งท่านี้นะครับไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อน่องของเราได้นะครับโดยคุณนะครับเอาเท้าของเรานะครับชี้ตรงไปด้านหน้านะครับจากนั้นนะครับเอานิ้วโป้งของเรานะครับกดพื้นไว้นะครับแล้วกระดกเท้าขึ้นเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อน่องของคุณเนี่ยทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากที่จะเพิ่มแรงโหลดนะครับผมอยากให้กล้ามเนื้อน่องของเราเนี่ยโตได้ไวขึ้นนะครับคุณเพียงแค่ถือดัมเบลก็ได้นะครับผมให้มีแรงโหลดที่เยอะขึ้นแล้วคุณก็สามารถที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อน่องของคุณได้เร็วขึ้นนั่นเองครับซึ่งท่า standing calf raise นะครับจะโดนกล้ามเนื้อทั้ง2มัดนะครับคือ gastrocnemius แล้วก็ soleus นั่นเองครับผมแนะนำว่าให้เล่นจำนวนครั้งอยู่ที่ 15-20 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับและพักระหว่างเซตนะครับเพียงแค่ 30 วิไม่เกิน 1 นาที และท่าที่2นะครับ seated calf raise นะครับผมซึ่งท่า seated calf raise นะครับคือท่าที่เรานะครับนั่งแล้วเขย่งนั่นเองครับผมซึ่งท่า seated calf raise นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อ soleus เพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับมีการงอขาเป็น 90 องศานะครับเป็นลักษณะนี้นะครับผมแล้วบริหารกล้ามเนื้อน่องเนี่ยมันจะไม่โดน gastrocnemius นะครับผมมันจะโดนแค่ soleus คือกล้ามเนื้อน่องด้านในเพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ไม่มี machine ที่เป็นลักษณะนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาดัมเบลนะครับมาไว้ที่ขานะครับผมแล้วก็นั่งเขย่งได้นั่นเองครับผมก็จะทดแทนเครื่อง machine ได้ครับซึ่งท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้เล่นจำนวนครั้งอยู่ที่ 15-20 ครั้งต่อ 1 เซตและพักระหว่างเซตนะครับอยู่ที่ 30 วินาทีไม่เกิน 1 นาทีครับและท่าที่3นะครับเป็นท่าที่ผมจะแนะนำมากๆเลยครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบท่านี้มากๆเลยนะครับคือท่า Calf Raise on leg press นะครับผมซึ่งท่านี้นะครับเราต้องใช้เครื่อง leg press ในการบริหารกล้ามเนื้อน่องนั่นเองครับผมซึ่งท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อ gastrocnemius แล้วก็ soleus ด้วยนะครับผม ก็ลองสังเกตดูง่ายๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่าอะไรก็ตามนะครับที่มีลักษณะว่าขาตึงนะครับผมจะโดนทั้ง2มัดเลยนะครับผมโดยวิธีเล่นของท่านี้นะครับคือเรานะครับเอาปลายเท้าของเราเนี่ยไปอยู่ที่แท่นนะครับผมของ leg press นะครับผมแล้วเอาส้นเท้าของเรานะครับหย่อนลงไปนะครับเป็นลักษณะนี้นะฮะแล้วเกิดการเขย่งขึ้นนะครับพอเขย่งขึ้นปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อน่องของเราเนี่ยทั้ง2มัดเนี่ยก็จะเกิดการทำงานนะครับผมและเวลาที่ต้านนะครับพยายามลงไปให้ลึกนะครับโดยเฉพาะส้นเท้านะครับหย่อนลงไปให้ลึกนะครับผมหรือว่ามันจะอยู่ในฟังก์ชันที่เป็นการกระดกเท้านั่นเองครับผมแล้วก็เขย่งกลับมาคืนมานะครับกล้ามเนื้อน่องก็จะทำงานซึ่งท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้เล่นอยู่ที่ 15-20 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับและพักระหว่างเซต30 วิไม่เกิน 1 นาทีและท่าสุดท้ายคือท่าที่ 4 นี้นะครับบางคนนะครับอาจจะไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับผมอาจจะไม่มีดัมเบลไม่มี machine ไม่มีน้ำหนักเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณนะครับมี resistance band นะครับคุณก็สามารถที่จะบริหารกล้ามเนื้อน่องได้เช่นกันครับซึ่งท่านี้นะครับเขาจะเรียกว่า resistance band calf flexion นั่นเองครับผมวิธีการเล่นนะครับเราเพียงแค่นั่งลงไปกับพื้นนะครับแล้วทำขาตรงนะครับจากนั้นนะครับเราเอา resistance band นะครับหรือว่ายางยืดของเราเนี่ยผูกไว้บริเวณปลายเท้าของเรานะครับที่เป็นลักษณะนี้จากนั้นนะครับเราก็กระดกปลายเท้าของเราลงนะครับเป็นลักษณะนี้ปุ๊บกล้ามเนื้อน่องของเราเนี่ยก็จะทำงานนะครับผมจากนั้นคืนกลับคืนมานะครับแล้วก็กระดกปลายเท้านะครับแล้วทำซ้ำนะครับแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะบริหารกล้ามเนื้อน่องของเราได้เช่นกันครับซึ่งท่านี้นะครับผมแนะนำว่าอาจจะทำในจำนวนครั้งที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับยกตัวอย่างเช่น 20 ครั้งขึ้นไปนะครับจนถึง 30 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับเพราะว่า resistance band นะครับอาจจะมีแรงกดดันไม่เท่ากับเวทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำจำนวนครั้งเยอะๆเลยนะครับผมและพักระหว่างเซตนะครับ30 วิไม่เกิน 1 นาทีเช่นกันครับผมฝากความรู้ไว้นิดนึงนะครับกล้ามเนื้อ gastrocnemius และกล้ามเนื้อ soleus นะครับจะเป็นกล้ามเนื้อสีแดงประเภท slow twitch นะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อประเภทนี้นะครับจะเหมาะกับการใช้งานที่เป็นระยะเวลานานๆนะครับอาจจะใช้แรงนะครับไม่ได้เยอะมากนะฮะแต่ว่ามันทนมันถึกนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราควรที่จะฝึกในจำนวนครั้งที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับคือ 15 ครั้งถึง 20 ครั้งหรือ 20 ครั้งถึง 30 ครั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งจำนวนครั้งในการเล่นนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละบุคคลนะครับว่าบางคนเนี่ยอยากจะมีน่องที่ใหญ่มากๆเลยเป็นลักษณะนี้นะฮะก็อาจจะเล่นจำนวนครั้งเนี่ยน้อยๆเช่น 15 ครั้งแต่เล่นน้ำหนักเนี่ยเยอะๆนะครับผมหรือบางคนนะครับไม่อยากได้น่องเป็นลักษณะแบบใหญ่ๆมากๆนะครับคุณก็อาจจะบริหารเป็นจำนวนครั้งที่เยอะแต่ใช้น้ำหนักน้อยๆนะครับผมกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยก็จะไม่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผู้คนรู้แล้วว่ากล้ามเนื้อน่องเนี่ยสร้างยังไงและมีท่าอะไรบ้างทุกคนลองเอาไปใช้กันได้เลยนะครับผมและถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ทำแล้วได้ผลยังไงนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ช่อง Fit Design ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ